ขุดขี้ดินดนดนหนึ่งขึ้นมาแล้วจะเห็ดขั้นคู่กัน
อืม เฮ็ดอยู่นี่มันพอเวลาฝนตกแล้วน้ำมันสิไหลลงไปเลย
ก็มันบ่ทันเศร้าฮัก เจ้ากะอย่าใจร้ายหลาย
อืม
ตอบแชตน้องแหน่ก็ได้ พอให้ใจน้องรู้สึกดี บ่ทันเศร้าฮัก น้อง
เอาไม่แต่ว่าไอ้ค่าแห่ค่าไส้เพิ่นบ่เอามีแต่ ค่าเพิ่นมาส่งหกแสนเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวเฮาสิ เอาเงินให้เจ้าไปจ่ายให้เพิ่น
โดย
ฝากของมุกขอบใจอันเฒ่าแก่เพิ่นในเด้อเนาะ
โดย
แอมบุญน้ำกัน เบิ่งกันเติมเงินมาไปจักอันนี้ <coughs> อันเดียวเฮาสิให้เจ้านี่แหละ ที่เหลือก็ให้เจ้าไว้ซื้ออันน่ะ
มันมันหลายกว่า
นับเบิ่งก้อนยังเหลือเท่าไหร่มันได้อะ จากกันแน่ยังเหลือยัง
สาม
เดี๋ยวบ่พอมันจักว่าหลาย <laughs> ยังไม่นับซ้ำ
ตัวนี้
เหลือสี่
ยังเหลือสี่แสน
ไอ้ สี่แสนนั่นน่ะไว้ให้ทางเจ้าไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำซะสะเนาะ
โดยขอบใจ
โดย เดี๋ยวหกแสนนั่นให้เจ้าแยกไว้ไปให้เพิ่น เนาะเปิดภาพมาเมื่อนี้เพื่อนพี่น้องเลย สุดท้ายท้ายสุดแล้วตอนนังแรงเพื่อนพี่น้องเลย โอ้ ทางน้องหนิงนายเยี่ยมเป็นแป้นอยู่ทางนี้ สบายดีนางมึงแม่เฮ็ดชวนบ่ ฮะ นางแม่แม่เฮ็ดชวนมายังไงนะ
ที่หล่อ
หรอ
โอ้มาแต่ไส
แม่หาคุดแถวสวน
โอ้ สิได้พอเมื่อป่นนะ
แต่เจ็ดโต
ไปเจ็ดตัวตัวใหญ่ครับ อืม ตัวใหญ่คักชอบเนาะ อ๋อ ฮะแม่เราเห็นยังก่อนนะเราเห็นนานพักบ่
โดย
อืมโอ้แม่เราเห็นนานพักก่อน สิได้ขึ้นอยู่ว่าต้นไม้เจ้านี่
จักเด
กี่เหี่ยวแท้
ถ้าเอาลูกปุบปับปุบปับ
ฮะ
ถ้าเอาผู้สาวลูกปุบปับปุบปับ
บ่ตอนเพิ่นเอาแห่ทรายมาส่งกันบ่
โดย ระวังมาใส่เผยเขามาในเพิ่นแล้วพุดออกเบิดวะ
สิเปลี่ยนใหม่บ่บัดนี้
เปลี่ยนใหม่
ไปพูดพูดบ่
โดย
เออ
นั่นแหละ
น่ามันมันโกนหม่องนี่มันเป็นตะลุก
แม่น ยันน้ำไหลมายันบ่ออกพัก
อืม
ในมันสิเปื่อยเบิด
อืม
ฮะ
เอียง
ไปเดือน ว่าละงูเว้ย
ตก ตัวใหญ่แท้นะ อ๋อต้มชั่วได้เนาะ
โอ้ย
เสียบแพรวเนาะเนี่ยเนี่ย
เขานอนใช่ปะ
เขาว่าว้ายแค่ว่าก็ยังเหยืองเลย จับมาลูดบ่
หลับไปเลยติ
ออกไปเลย ว่าเผือกนี่จะได้กินหัวย้อนได้เนาะ
แมน
เป็นหัวใหญ่บ่เผือกเผือกหัวน้อยๆนะ
เผือกหัวน้อยมันโมเมนเผือกอันโมเมนเผือกกิน
หัว อืม
มันเป็นเผือกคั้นเผือกคั้นนานต้องให้มันกอยเฮาตากแดดให้มันเบิดน้ำมันเราจะมาเห็ดกินได้
อืม
มันเป็นเผือกคั้นเด้
เป็นเปลือกคัน หัวไข่ก็ชื่นบ่ได้เนาะ
โอ้ย เอาสิบติดก็ติดเฉย
อืม เนาะฝนตกเขา บ่ไปเฮ็ดนานอยู่พุ่นว่าบัดนี้
เลยไปผลละบัดนี้
อืม
ทมเลย
ทมเลย เสร็จประมาณจักนานนี่
ว่าอยากได้สามสี่นานว่ะ ว่าสิหาผักในผักบัวมาใส่นี่
ว่าบวบเป็นได้หมากได้นี่โอ้ยใหญ่ไว้แท้หมากนะ ฮะ โอ้พอดีเดี๋ยวมื้อวันเสาร์อาทิตย์เอาหน่อไม้มาแกง
เลย
หมากใหญ่เติมละ อืม
ใครโทรมา
อืมไปโทรมาผัวจักบาทนี่
ให้แม่
หัว
ห่าน ผัวโทรมาวะ
โหล เออ
ว่าวานนี่ก็ว่ากับผัวกะ
ฮะ เอาข่อยโทรว่าว่าอยากให้เจ้าบอกเบิดซุปเปอร์โหลดหันให้มาทางซื้อว่ะ
อืม อ่ะให้เราคุยกับผัวแล้วก่อน
โทรหาเรามื้อเช้านี้
โอ้โทรมาถามยังอะนะ
เรามาโทรมาถามว่าว่าคือเห็นข่อยโทรหาว่าเห็นเบอร์ค้างว่ะ
อืมโทรแต่เช้าพุ่นหาจะได้โทรกลับ
หากระโทรครับ โทรไปซุปเปอร์โหลดมาเที่ยวซอง
เท่าไรเอง ฮะ เจ็บท้อง อ้าวเป็นยังคือเจ็บท้อง เจ็บท้องท้ายบ่ได้เจ็บท้องกระเพาะ ว่ากระเพาะกระเพาะอย่าไปกินแกงหน่อไม้ลายเด้ อืม ฮะ
ลองกินว่าโอ้
อืม โอ้ เฮ็ดนานพักเลย อืม แล้วก็เอาขี้แว่เนาะมาใส่
เฮาขุดขี้ดิน โดย ขุดขี้ดินดนดนหนึ่งขึ้นมาแล้วเราจะเห็ดคันคู่กัน
อืม เฮ็ดอยู่นี่มันพอเวลาฝนตกแล้วน้ำมันสิไหลลงไปเลย
แม่น
อืมว่าลมมาแท้เนาะ
เห็นได้ กุกเขาโอ้ยล้มนะกุกเขา
โอ้เขาใดเขาคนใดสูงสูง
แม่
อืมนี่เข้ามาพี่เฮา
ไอ้สิก่อนลูก
อืม ไปมานั่งพี่โดหันถามเรื่องการเฮียนนี่ เป็นจังไดเรื่องการเฮียนอืม พี่นั่งอยู่โฮมพี่ เออ ปันชอนยังแน่มื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้สอนมีแต่เอาของขวัญไปมอบให้เพิ่น
โอ้ไรยังไปของขวัญไปให้ครู
แท็บ
แฟบ
โดย
เพียงมาครูแล้วเสือดำแน่เนาะ <laughs> ข้อเสือคู่ดำบ่จังกับแฟบไปให้เรานะ
ในครูเอาหยังก็ได้ เอาที่มันมีประโยชน์ในครู
เออ เอาที่มันมีประโยชน์
โดย
จะบอกเขาเอาไปให้เรากินจังอิ่ม <laughs> ซื้อนุ่มเหรอวะ แฟบบูได้มีประโยชน์ได้แฟบนะ เดี๋ยวน้องนิ่งได้จ้ะ
ยังบ่มีหยังให้
น้องมียังให้เจ้าก็ซื้อสบู่เจ้าให้ <laughs>
หมู่พากันเว้าอยู่เด้อ เขาว่าเขาสิเฮ็ดกล่องใหญ่ใหญ่เขาว่ากล่องใหญ่แล้วเขาสิเอาสบู่ก้อนหนึ่งใส่
อืม แต่ก่อนก้อนเหตุก้อนแห่ซะดิ
โดยเขาสิว่าให้อาจารย์ดีใจว่าเออกล่องของขวัญใหญ่แบบ
เอ
ถ้าแกะออกมาสบู่ก้อนเดียว
อ หมอแล้วนี่มามันพังแผนว่าจะเอากล้องโทรศัพท์ใส่ค่ะ ให้ครูดีใจว่านั่น ซื้อโทรศัพท์ให้ครู
ใส่แล้วได้สบุน
เออ
แบบแต่ข้างใน
แบบแสดงในกล้อง
เลย
โดยของตู้
อืม เพิ่นเปิดเบิ่งนี่ห่วยเนาะคิดว่าลูกชิดจื้ออนานโทรศัพท์มาให้ยิ้มเขียวจนแห้งพุ่นแหละ สุดท้ายเลยแม่นแฟบ เอ้ย ก็เป็นวันครูนี่ก็แล้วแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
โดย
มีบ่มีอะไรเงี้ยหยังก็ยา มีอันชวนลายนั่นใครเจ้าสิซื้อ ยาสระผม
โดย
เป็นช่องนะ น้องน้ำทรายก็ซื้อยาสระผมแฟบสบู่ แต่ว่าน้องพิงนี่จักสิเอาอย่างแรให้เพิ่นไปให้มอบให้ครูบ่อื่นนี่ เราสิบ่มีหยังให้บ่จัก
มอบให้ครูแล้วก็นายครูให้ลงไปกินข้าวจี่
บ่
โดยเพิ่นแจกข้าวจี่
โอ
ยามค้รูเพิ่นมาแจก
อืม
คือบ่ยาวสิมันแดด
หอยต้นมันนี่ก็เนาะ <laughs> มันก็ว่าล่มกันนั่นพัดพุ่นพัดพี่อยู่บัดนี้ เออ คิดว่าอันมอบของขวัญให้ได้เพิ่นห้องเพลงให้ฟังนะ
บ่ได้ฮ้อง
เพิ่นห้องเพลงให้ฟังบ่
โดย มีแต่อวยพรให้
อืม ไม่พรอะไร
อวยพรให้แบบให้เรียนเก่งเก่ง
อืม จะขึ้นกับครู่แล้วเก่งบ่เก่ง <laughs> ครูเป็นคนสอนขาน้อย <laughs> ว่าแบบนั้นจะครูมันสิว่าจังไดเนาะ
เรานะ คันมื้อมอบหั้น ฮอดเพิ่นแล้วแล้วก็เข้าสโมสรแล้วก็มีคนร้องเพลงแล้วก็มีคนฟ้อน
อืมมอบอยู่ไสโรงเรียนบ่หรือไปมอบอยู่ไส
อยู่โรงเรียน มีแบบมันห้องใหญ่เดะ มันมี อั่น ม. หนึ่งฮอด ม. สี่ ก็นักเรียนหลาย แล้วก็เพิ่นก็ให้เข้าสโมสร
อืม อืม เขาสิโมสอนอีกโอ้แม่นธรรมดาเด้เนาะ เจ้าได้ชอบได้หรือบ่เพลงนะ
บ่ได้
บ่ได้ อ่า เอฟ ซี ว่าน้องนิ่มกับน้องลำชายว่ะสูสีกันว่ะ ห้องเพลง ต้องอนามื้อหน้าต้องเอามาห้องคู่กันอีกเด้อเพิ่นว่ะ ลำชายว่าชอบไว้แต่ช่องเพลงว่ะน้องนิ่มชอบเด้อ เจ้า บางทีอาจสิมีรางวัลให้บ่จัก ผู้ตัดสินน่ะบ่ได้แม่นไผได้อบัดนี้สบุญเองได้สิตัดสินบัดนี้ <laughs> แต่ก็บ่ได้ลำเอียงอีกเสียงดีเสียงหยังก็ต้องว่าพักนำกันเลย
เหมือนเฮาสีเพลงสีแสดบ่คือเก่า
ฮะ
เพลงสีแสดบ่คือเก่าอยู่เพลงหยัง
ยังก็
เพิ่นน่ะเพลงสี
มันเป็นเพลงไทย
สีแสดบ่คือเก่า
ที
ก็มันบ่เท่าโซฮักอะเด้
จักอีหยังก็เพลงหยังว่ากูหัว เจ้าเข้าใจอยู่บ่แม่งนิง
คือเพลงหยังแหละเออนะบ่ฮู้เห็นได้ยินน้องนิ่มฮ้องตลอดนะ
ห้อง ห้องแบบไร
ชื่อเพลงอะนะ
ลองมึงดูจะถอนหนึ่ง
เออลองห้องดู
สีแสดบ่คือเก่า
คือเสร็จบ่คือเก่า
สีแสด
สีแสดบ่คือเก่า
สีแพบ
เอาตัวว่า
เอาลองลองดูลองดูจะคำอ่ะ
เอาเด้อ
ห้องหลัดเดือ
เออรัดนั่นใดก็ได้แต่ว่าถ้าข่อยได้ถ้าสาบุญได้ยินประมาณสองสามกรอันสองสามคำนี่อาจจะจำได้ว่าเป็นเพลงหยัง
แต่ว่ากะมันบ่ทันเซาฮักค่ะเด้
ก็ยังบ่โอ้ เพลงนี้บ่
ลองมึงดูวันนี้
ลองดูนี่
ก็เพราะว่า มันยังคิด
เอา
ฮอดเจ้าฮู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีตั้งหา
ปัญหาปัญหา
เออปัญหา
<laughs>
ก็มันบ่ทันเศร้าฮัก เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตน้องแหน่ก็ได้ พอให้ใจน้องรู้สึกดี บ่ทันเศร้าฮัก น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนดี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้สีแชตบ่คือเก่าแล้ว
โอ้ เก่งเก่งเก่งไล่แหละ ชื่อเพลงมันเนี่ย
สีแชตบ่คือเก่า
โอ้ ซี
สีแสดบ่คือเก่า
สีแชต
จักเว่าอะไรว่าเว่ายังบ่เป็นเนาะ
สีแสดบ่คือเก่า
อืม ก็จะว่าว่าไอ้แชทหากันบ่คือเก่าสิก็โอ้เนาะ <laughs> เว่าให้รันว่าเอิ้นยากก็ได้นะ อืมโดย อ่ะสันเนาะมีแต่ว่า สุสรุปแล้วเท่าไรแมวนิ้งแห่ชายเฮาน่ะ เอามาพี่ก่อนแป๊บหนึงเนาะ
ขาแก่ได้สมบูรณ์
โดย ไอ้ข้าแก่
โดย
พอกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะแล้วว่าพอตอนนั้นให้ไปกินข้าวกินหยังก่อน ข้าแก่ แต่ค่าเฮซ่านี่เพิ่นบ่เอาบ่
เพิ่นบ่ได้เอา
อืม ไห <laughs>
บ่นอนซับ
โอ้ <laughs> มันตีบ่
มาสีบ่นอน
อืมโดย มีแต่เที่ยวละสามแสนบ่
โดย
อ๋อเที่ยวละสามแสนสองเที่ยว
เดี๋ยว
แสน
สองเที่ยวหกแสนอืมแต่มีอย่างเจ้าจ่ายยังให้เพิ่นอีกอยู่บ่
มีแต่ให้เพิ่นกินน้ำมาแหละเงินข่อยออกให้เพิ่นกินน้ำฮะ ให้เพิ่นหาสิบสองเที่ยวเด้
อืม อืมอืมให้ไปซื้อเอ็มร้อย
ให้เพิ่น โดย
อ๋อ
อันให้เพิ่นหยิกลงให้หลายๆ
อืมเพราะว่าต่างคนต่างอาศัยกันเนาะ
โดยมาแล้ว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 
เนี่ย
มาแล้วง่วงง่วง
โหตกใจเบิด
ว่าหลีกเกาหลีซ้าย
เออ ก็ดี
เยี่ยม
มาได้มาได้กำลังชิแลนป๊บไปกินทั้งแม่ทั้งลูกเอาแล้วเออ
เยี่ยมเขากินมัน
มาได้มาได้มาได้หัวเนาะ ก็ลังชิกระโดดได้กินนี่ <laughs> นั่งหันหลังให้ เอาไม่แต่ว่าไอ้ ค่าแห่ค่าไส้เพิ่นบ่เอามีแต่ ค่าเพิ่นมาส่งหกแสนเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวเฮาสิ เอาเงินให้เจ้าไปจ่ายให้เพิ่น
โดย
ฝากของมุกขอบใจอันเฒ่าแก่เพิ่นในเด้อเนาะ
โดย
แอมบุญน้ำกัน เบิ่งกันเติมเงินมาไปจักอันนี้ <coughs> อันเดียวเฮาสิให้เจ้านี่แหละ ที่เหลือก็ให้เจ้าไปซื้ออันน่ะ
มันมันหลายกว่า
นับเบิ่งก้อนยังเหลือเท่าไหร่มันได้อะ จากกันแน่ยังเหลือยัง
สอง สามสี่ห้า
เดี๋ยวบ่พอมันจักว่าหลาย <laughs> ยังไม่นับซ้ำ
เด้ตัวนี้
เหลือสี่
ยังเหลือสี่แสน
ไอ้สี่แสนนั่นน่ะไว้ให้ทางเจ้าไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำซะสะเนาะ
โดยขอบใจ
โดย เดี๋ยวหกแสนนั่นให้เจ้าแยกไว้ไปให้เพิ่น
โดย
แต่ตัวสี่แสนนี่ไว้ซื้อของอยู่ของกินให้ทั้งน้องนิ่มกับน้องนิ่ม
โดยพอดีแหละมื่นประตูแหง
อืมปลาทูแห้ง
<laughs> กำลังเบิดมือนี้
<laughs> เนาะ โดยปลาทูแห้งด้วยว่าหยังก็แล้วแต่ชื่อของอยู่ของกินแต่มาไว้ตู้ตู้เย็นทั้งให้ทั้งน้องๆเพิ่นเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ชื่อหยัง
โดย
เนาะแต่ก็
เขาอะไรได้บัดนี้เขาอะไรได้บัดนี้เขาอะไรได้บัดนี้
เงิน หือ เอาไม้ดีบ่นิ่ม
ไปแม่ลูก
<laughs> เอาไม้มาก่อนละ อืมไปเนาะ มีแต่ว่าให้เจ้านั่นขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อใหญ่ใจดี
โดย
เนาะผู้มีพระคุณกับชุมเจ้านี่แหละ
โดย
โดย
สาธุแม่น้องนิ้งกันมีในมือสิบนิ้วกราบขึ้นเนื้อหัว อยากขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีขอเพิ่นห่างเพิ่นมีขอเพิ่นร่ำเพิ่นรวยขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้ง เพิ่นซอยเรือครอบครัวแม่น้องนิ้งแล้วก็น้องนิ้งซอยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เพิ่นซอยผ่าเงินมาลันทอได้ก็ให้ได้ก็ขึ้นไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า ขอเพิ่นอายุหมันขวัญยืนหาเงินหาคำก็ให้ได้ให้มีให้ขึ้นให้เกินให้ร่ำให้รวย ไม่พบม่านบ่พันนั้นหายเพิ่นขี่รถไปทางใดก็ให้พบพ่อแต่เงินแต่คำให้พบพ่อแต่สิ่งดีๆขอเพิ่นอายุหมันขวัญยืนเป็นห่มโพห่มใจลูกหลานขอครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
โดย โดยอ่าน้อง
ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงไปทางใดขอให้พ่อรอดปลอดภัยขอให้พ่อมีแต่เงินมีแต่คำเด้อไหลมาเทมาเด้อพ่อเด้อขอให้พ่อมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
ขอให้พ่อใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรง หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เงินทองไหลมาเทมาเด้อ สาธุ
แล้วก็สาวบุญระบาทองมีให้อยู่ดีมีแฮงอายุหมันขวัญยืนขอขอบมกขอบใจ
โดย
ขี่รถมาแต่บ้านโคกหอดสวรรค์หอดพ้นสิม ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงปลอดปลอดภัยพบแต่พ่อแต่เงินแต่คำเด้อขออายุหมันขวัญยืนขอให้เจ้าหล่ำเจ้ารวยขอให้เจ้าหังเจะมี สาธุขอขอบใจ
โดย
เอฟ ซี บ่ได้ขอบใจแต่เฮงเลยที่เขามาก็เป็นกำลังใจขอบคุณแม่น้องนิงที่เพิ่นว่าในได้กะยาแม่น้องนิงบ่เคยเครียดเคยให้แต่ถือว่าเพิ่นเป็น คำสั่งสอนแม่น้องนิ้งสิเขาไปเบิ่งติดตามเบิ่งแล้วก็สิไปปรับปรุงตัวเองที่แม่น้องนิ้งเฮ็ดยังบ่ถือว่ายังบ่ถือกะ
โดย
ขอโทษขออภัยเด้อขอเป็นกำลังใจกับพ่อแม่น้องนิ้งเด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะ
ใจ
อย่างไรก็คุมือนี้เฮาอยู่ได้ย้อน เอฟ ซี ถ้าเพิ่นบ่เว้าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
โดย โดยเฮาก็บ่ได้เครียดบ่ได้ให้
โดย โดยถ้าเพิ่น
อยากให้เพิ่นบอกเพิ่นเว้าแล้วเฮาจะปรับปรุงตัวเอง
แม่นถ้าเพิ่นเว้ามาเนี่ยเฮาก็สิฮู้ว่าเฮาเป็นจังไดคือ
โดย
ตัวเฮาเองเฮาก็ยังมีเด้เฮาเฮาก็ยังมีผู้เพิ่นมักเพิ่นเพิ่นบ่มักเนาะบางทีเพิ่นก็ว่าเฮานี่เว้าหลัง
โดย
แต่ว่าคนดังนี่คนจริงใจได้คนบ่ตอแหลได้ <laughs> ถ้าให้นี่คือให้ได้เฮาน่ะ
แม่นสะบุญ อันเอ้ยเจ้าคือข่อยสะบุญ
อืม เอาอีดีเฮานี่ ถ้าว่าบ่เฮ็ดบ่ถูกนี่คือให้ถ้าว่าเฮ็ดถูกนี่ คือแบบนี้ได้คือเจ้าบ่เฮ็ดหยังเฮาก็บ่ให้ถ้าว่าที่ผ่านมาจักได้มื้อหน้าเจ้าบ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดให้เฮาให้เฮาก็อาจสิให้
คำเห็นบ่ถือก็บอกเลยเด้อ
<laughs>
<laughs> ยันบ่ฮู้ยันบ่ฮู้โต
อ่าเนาะ มีแต่คือว่าว่าได้ ได้ฮอดขั้นตอนตัวนี้ไปแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปเนอนนิ่งเด้อ
โดย โดย
แต่ว่าเออต้อยมุกต้อยใจว่าเออเฮาสิบ่ได้เฮือนได้ชานนะหมู่กะ คนเฮามันต้องมาทีทีละก้าวเนาะ
แม่น
มันแม่นว่าสิมาปุ๊บปั๊บบาทเดียวเงินค้ำเพื่อสิหาได้เนาะ คือทางชีวิตของเฮาเองแด้เพื่อสิหาเงินมาเป็นหลักแสนรวมๆมาแล้วนี่ทางพ่อใหญ่เพิ่นช่วยมานี่ก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ
แม่นคำเพิ่นอยู่นี่อย่ากราบตีนเพิ่นสะบุญบ่แม่นเฮาตอแหลเฮาเว้าออกจากใจ ตัวแท้
อืม
ชีวิตเฮาบ่เคยได้แบบนี้ อันคือว่าอยากได้เรื่องอยากได้อยากได้ดินดอนแต่ว่าเฮาก็ต้องรอเพิ่นหาเงินบ่แม่นสิให้ได้คันยามผ้ายามพ้นก็ บ่ฮอดยามพ้นพ้นก็บ่ตก
โดย
แบบนั้นแหละเพิ่นหาเงินก็
แมน แมนเนาะ อ่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ว่างเบิ่งอยู่ดอกตอนนี้เวลาเฮาคลิปลงเนาะพ่อเพิ่นก็เบิ่งตลอด
โดย
แต่เพิ่นมีแต่ว่าให้น้องหนิงกับน้องนิ่มนี่ตั้งมุกตั้งใจเฮียนเนาะ มีหยังก็ช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่ เฮาก็เป็นสะพานบุญให้ทั้งพ่อเพิ่นทั้งพ่อเพิ่นก็นำจิตนำใจยอมรับว่าใจดีเนาะ
โดย
คือมาในครอบครัวของเจ้านี่คือเตวิทเนาะ ที่เขาได้รับการช่วยเหลือมาเตวิทคือน้องหนิงสิไปผ่าตัดเนาะ
โดย
หนึ่งคือพ่อใหญ่ใจดีสองมาแม่เปียนกับพ่อแซนดี้ ที่เพิ่นสร้างเฮือนให้น้องมวยเนาะ
โดย โดย
แล้วก็ต่อมาแม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์เพิ่นผู้เพิ่นมีพระคุณกับน้องหนิง
โดย โดยแต่แต่เฮิงแล้วเนาะบ่เห็นเพิ่น
โดย แล้วต่อมานี่ก็ พอดิจิเตอร์เพิ่นเรื่องซอยเรื่องการเฮียนชื่อโทรศัพท์ให้น้องหนิงเนาะ
โดย โดย
เพื่อที่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
แม่น้องนิ้งก็อยากขอขอบมกขอบใจแม่แก้วพอเปลี่ยนแล้วก็ไอเซนดี้แล้วก็ พอดิจิเตอร์แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็
โดย
ไปลืมแม่
ตู้
แม่ตู้แม่แหละแม่ของพอลิสเตอร์เด้
โดย
แม่น้องนิ้งอยากขอขอบมกขอบใจเด้อแม่น้องนิ้งหาบ่มีหยังทุกอย่างฝากมองบ่เคยพบเคยพ้อ
โดย
ถ้าบ่มีผู้ใหญ่แต่ละท่านแล้วก็ สะพานบุญแต่ละคนกะแม่น้องนิ้งก็ส่งสิบ่ได้มานั่งในนี่ แล้วก็สิคือเก่าแล้วกินข้าวกับน้ำตาแต่ละมื้อไปซั่นแหละ
เป็นยังไงกินข้าวกับน้ำตา
ค่อยสะบุญ
ค่อย
เฮาค่อย เฮาบ่เฮาบ่มีบ่อนเพิง
อืม
แบบนั้นแหละ ว่าหลายกะ
อืม มันสิหายอีก
โดยแต่ละมื้อก็กินข้าวกับน้ำตาย้อนหยังเฮาก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาดอก
โอ้
เฮากินข้าวแล้วเฮาก็มีความคิดคิดว่าหมู่แต่ละคนเขาก็มีเบิ่นหั้นนะ แต่ว่าบุญเฮาบ่มีคำบุญเฮามีเฮาก็สิมีบ่อนอยู่ ก็เลยคิด
อื
คิดว่าโอ้ยเฮาคือบ่เป็นคือเขาเด้ว่ะก็เลยว่า
ม
วิทย์แล้วบัดนี้ วิทย์แล้วกินข้าวกับน้ำตาบัดนี้
บ่ได้กินนะบ่หวานนี่
บ่ได้กินแล้ว
เออบ่ได้กิน บ่ได้กินกับข้าวอันบ่ได้กินข้าวกับน้ำตาตั้งแต่ตอนใดเริ่มบ่ได้กินข้าวกับน้ำตานะ
เริ่มอันไปขอความช่วยเหลือนำบ่เตียง แล้วเพิ่นเขามาซอยครอบครัวน้องนิงเพิ่นพาไปปิ่นปัวแล้วก็เพิ่นก็มีเงินมีคำให้เฮาซื้อข้าวซื้อน้ำเรือปิ่นปัวลูกแล้วก็มีสาวบุญเข้ามาแล้วก็ผู้ใหญ่แต่ละท่านเพิ่นเข้ามา
อืม
แม่น้องนิ้งอยากขอขอบมกขอบใจเพิ่น มีนิ้วมือสิบนิ้วแล้วขอเพิ่นนะหำหังมีร่ำรวย
โดย
เพิ่นไปทางใดมาทางใดขึ้นเหนือลงใต้ไปทางใดก็ตามไปหาเงินหาคำเฮ็ดธุรกิจหยังก็อย่าให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นผ่าเงินมาซอยเหลือหรือว่าผ่าเงินมาปิ่นปัวน้องนิ้งก็ให้เพิ่นหัน ไหลกลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเพิ่นหั่งเพิ่นมีให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ
โดย
ลูกเต้าเพิ่นคือกันลูกหลานเพิ่นคือกันเฮ็ดหยังก็ให้หั่งให้มีเด้อ ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นเพิ่นเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยสาธุ
โดย สาธุวัดสุสุสุคนเนาะที่ได้สดซอยเข้ามา
โดย โดย
น้องนิงเรียนปีนี้เป็นจังไดมีความสุขบ่บ่ได้เอะแบบนั่งแบบเจ็บแบบปวด
บ่ ก็สุข
อืมไปที่ไปเฮียนน่ะมีความทุกข์
โดย
เจ็บปวดเนาะ
โดย
เสื้อขาวก็เปื้อนปีนี้สำบายวันนี้มีแต่เหือเปื้อนเหืออย่างเดียวบ่ได้เปื้อนเลือด
โดย
อืมนี่แหละเนาะถือว่าเป็นบุญของชุมเจ้า
โดย
ว่าไร่เนาะโดย ฮะมีแต่ว่าเบิ่งกันไปมื้อหน้ามื้อในตอนนี้คือเฮาเว้าแหละมีหยังปลูกกับปลูกพังไปโลดเฮาบ่กล้าพันธงแม่น้องเน่งเลย
โดย โดย
พอเฮามีแต่หน้าที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดยเฮาเป็นหน้าที่สะพานบุญเนี่ยเฮาสิกล้าพันธงว่าเออแม่น้องนิงเอ้ยเจ้าบ่ต้องปลูกเด้อเพิ่นสิตั้งบ้านให้เจ้าแน่นอนเฮาก็บ่กล้าเว้า
โดย
คือ เครื่องของนี่เฮามีซำนี้ซำนี้เฮาก็แจ้งเจ้าซำนี้อันนั้นเนาะ
โดย
มีไปเรื่อยๆเฮาก็สิแจ้งไปเรื่อยๆถ้ายังบ่มีคือเฮาที่ผ่านมาแหละก็หยุดไปในช่วงหนึงเนาะ
โดย
โดยคือคือน้องนิ่มกับน้องนิงก็คือกัน บ่ต้อยอันตะมุกตกใจเนาะ ถ้าบ่ได้มื้อนี้ก็เป็นมื้อปีหน้าบ่ได้ปีหน้าก็มี <laughs> อาจชุมเจ้าใหญ่เป็นสาวก็มีเนาะเอาชื่อมาโฮมไว้
เฮ็ดหยังก็ต้องพยายามเฮาต้องอดทนเฮาบ่สู้
แม่น ความอดทนของ
เฮาบ่สู้เฮาก็บ่ได้เฮาเฮ็ดท้อถอยเฮาก็บ่ได้
แม่น
คู่มือย้อนสู้ได้จังเลี้ยงลูกใหญ่แต่ปานนี้ซะบุญเด้อสองผัวเมียลูกน้อย
อืม
สู้อลีสู้ชีวิตนี่
โดยบ่เรื่องสู้นี่อย่าเว้าถ้าว่ามาเจ้าสิให้นำเฮา <laughs> อย่าเว้าเนาะว่าเรื่องสู้นี่
น้องนิ้งเงินเท่าได้เถื่อให้ได้
อืม
แต่แม่เฮ็ดทานก็อุ้มลงไปอยู่เตาถ่านก็เหยียบไผ่ มันขาวสลือเบิดขี้เหลือยนะมันใหม่กับเพิ่นกับบ่สิบ่ฮู้ว่าเป็นไผ่มันขาวเบิดแม่ก็หดทานถ้าปินลังใส่ลูกก็เหยียบไปปั๊บพื้นตีนนี่
อืม อืม อื
จักได้สิว่าเลย
ม สู้ตายเลยเพิ่นเนาะ
มาตกกกซีดากับแค้นไปเป้วมารถตามปีก่อนนี่อีกมาวังวันชื่อนี่อีก
อืม มีแต่เรื่องกับเรื่องเนาะ ไปสันมีแต่ว่าเฮาสิได้ขอตัวกลับก่อนบาดนี้เด้อมีจะมีหยังไดสิโทรหาเนาะ
โดย โดย
โดยฮะสบายดีเด้อี
บายด
เนาะโดย ไปบัดนี้เนาะได้มาจ่ายค่าแห่กับทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ่ายค่าส่งม้วนจ่ายแห่ทรายไปพี่น้องเอ้ยแห่แห่ทรายนี่ทั้งเจ้าของ หัวหน้าพ่อน้องนิงเพิ่นให้ หรือว่าเพิ่นซอยเนาะมีแต่ทั้งสบุญจ่ายค่าเพิ่นแก่มาสองเที่ยวเที่ยวละสามแสนกับหกแสนไปพี่น้องเอ้ย ก็ได้ที่เดือก็มอบให้ทั้งแม่น้องนิงเพิ่น ไว้ซื้อของอยู่ของกินให้ทั้งน้องนิมน้องนิงกับน้องนิ่มเลยเนาะ ก็มอบให้เพิ่นหนึ่งล้านเลยให้พี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินของทางพ่อใหญ่ใจดี ทางเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะ โดย อ่ะวันนี้มีแต่ว่าทางศูนย์สิไปหาทางน้อง พิงตาตีบพ่อพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดหยังอยู่กับพ่อเพิ่นผู้ เสียงห้องกิกะกิกากอยู่ เป็นควยขี้อันดาเขียดซ้ายบ่พิงเอ้ย อ๋อ เพราะว่าเป็นสวนมันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มีเงินก็ยังว่าพอได้เอาดินเขา เรา จ้าเอ๋เฮ็ดหยังนั่นโอ้แลนดี้แตนต่อได้ลูก <laughs> เห็นแม่มาสิแลนดี้
เออสบายดีก็ลูกสบายดีก็ลูกอ่ะเออสบายดี
เจ้าเฮ็ดหยังนี่ สบายด เอางามๆลูกหล่ะเอางามๆ
หันหน้าพุ่นหันหน้าพุ่นลูกหันหน้าจะไปลุงหุ่นโดย
เออเจ้าเฮ็ดหยังนี่
เดินดินซ้าย
ดินกินดินทราย เจ้าบ่มีน้าดินบ่ลูก บ่มีน้าดิน
บ่
เออ
บ่
ผู้อันนี้มาดินนำไป
บ่ เออ
เมื่อบ่ลูกหล่ะเมื่อบ่บัดนี้
คน อยากนอนแต่บ่ยอมนอนนี่
โอ้เป็นหยังมื้อนี้จะคือบ่นอนดก
บ่นอนนะ
อืมตาจนติ เอ้ยนิ่ม
เอ้าเอ้ยกะ
อ่า
นั่นอยู่หุ่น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 เออนี่มาโอ้ย
เอ้ยนิ่มมา เอ้ยนิ่มตายแล้วเอ้ยนิ่มบาทในพี่เลี้ยงผู้
เออ เบิ่งในลูกเบิ่งในเหยียบน้ำได้ลูก
โอ้
โอ้ยเอ้ยนี่มาเอ้ยนี่มา เบิ่งแม่น้ำนั่น
น้ำน้ำลูก
เดี๋ยวมามือ
ป้าป้าฉันเนาะมีแต่ว่าแม่จะได้ขอจบคลิปกันเด้อลูกเด้อดีก็ไว้นิ่มกันสักหน่อยแล้วก็จะได้กลับเนาะ
เด้อ เลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี
เลย